ฟ้าน้องเหนา 用东木一小哈伊美伊中国发布几天开，我们不一样不一样。 มื้อนี้ບ່າວພອນວິໄລມີສິนค้าดีๆจะมานำเสนอให้นำมาดาทานบ่ว่าแต่พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเหนือหรือใต้อยู่ต่างแข่งแข่งใดก็แล้วแต่ทั่วประเทศลาวบ่ว่าแต่อยู่บ้านนอกขอกนานี่หันมาใส่ใบตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นใบโซ่วงมนใส่กับจักรตัดหญ้าตัดไม้ตัดตอก ตัดฟืนตัดไฟ ตัดไม้ค่าไม้ดูไม้แปกไม้ขะยุงไม้เนื้อแข็งราคาแพงก็ตัดได้หมดตัวนี้นะเด้อพี่น้องเด้อตัดโดยบ่ได้ออกเหือออกแห้งเหือบ่ตกสดินจักหยาดก็ตัดขัดปุดขัดปุดไม้ใหญ่สำได้สิตัดนี่ลมคูมข้ามคูมข้าม โอ้ใส่คักใส่แน่ใส่ดีได้พี่น้องเอ้ยตัวนี้นะแควมันนะความแข็งเอาเล็บมือยิกเล็บมือจนปีนกับบ่บ่บ่เป็นหยังตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ใส่ดีใส่คักใส่อีลี่มื้อนี้เอามีสิ่งดีๆมานำเสนอในนี้แล้วบ่ใส่บ่ได้ถ้าท่านได้สนอกสนใจ อยากเอาไปตัดไม้ตัดตอก ตัดฟืนตัดไฟเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้สามารถทักทายสบายดีเจรจาโอลมกับบ่าวพรวิไลได้ เบอร์คอยจิฝากอยู่ใต้คอมเมนต์หันอยากได้ก็โทรมา มีสินค้าดีแบบนี้บ่ใส่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเท่านี้แหละคอยสิบอกให้นะแนวดี